ต่อมาต่อมาพังโคน จากสว่างแดนดินเนี่ยมาพังโคนประมาณสามสิบกิโลแล้วก็ มันจะมีสี่แยกใหญ่ๆเลี้ยวซ้ายมาอีกสามสิบกิโลถึงวานอน
ถึงโรงพักวานอนเลี้ยวขวา
ลงวานอนเนี่ยมันจะมีสี่แยกแล้วเลี้ยวขวามาอีกสองกิโล โอเค
เอาเพื่อนถ่ายอยู่เด้อ
โอ้ แล้วพ่อแต่วนตับตึงคะนึงหาหัวใจอ่อน และคิดฮอดตอนอยู่บ้านสร้างกรรมแม่นกินหวน และมีแนวกินล้วนล้วนเฮามามวนดอกยามอุ่น โอ้ยคุณนายโอ้ยคุณนายพ่อเก่าแล้วที่ลำเพิ่นเปิดโบไทยเสียงมาส่งอายโอมตรงหน้าอมตรงนี้กินข้าวกีน้ำกันอมตรงนั้นกินข้าวกันน้ำกีแล้วมีพ่อนอคนสวยและลือสวยบอกอายนายตาจองมองมานี่แน่ไม่ตาจองละมองมานี่แน่ไอ้ที่ชมแหล่แหล่อย่ารอซาที่เคยยามยิ้มเป้ยคือสิพอพอใจ ที่วงกลมผู้สาวลงสอนกระทุ่งตึกสะดุ้งริมฝั่งโขงสาวน้อยเขาก็พากันลงเอ้าสาวใหญ่เขาก็พากันลงไปดูแม่น้ำโขงกำลังมอง ละมากระทง ไหลหลัง น้ำลงโค้งเหมือนชมยงและน้ำโขงไหลลง ตั้งหัวบานเมืองเคยคันล่ำไปโดนคนเอิ้นมาใส่เข้ามาเถอะ ให้ลวน เราแม่นแก่ ละแฟนหันผู้ใดหนอ เป็นแฟนลำผู้ใดหนอผู้ใดหนอสัมมามวน หนีประเพณี ให้บ้านอีสานลำพินแคนสงวนประเพณี ให้บ้านอีสานลำพินแคนสงวนก่อนน้ำกันละเป็นวงลวนควร ลวนควรเอ้ยลวนควรลวน เอาถ่ายรูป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 
เหตุหนึ่งที่บ่สามารถไปร่วมงาน บ่สามารถไปพ้อหน้าพ้อตากับหมู่กับพวก ถ้าเป็นไปได้นะครับผมเสนอตัว จัดงาน เสาร์แรกนะครับเสาร์แรกเดือนเมษายนปีหน้า ไปเจอกันที่อุบลนะครับ ดีป่ะครับ ผมจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ หมู่พวกเคยเฮ็ดแนวใดก็ให้เฮ็ดแนวนั้น ไปเบิ่งเมืองอุบลเป็นแนวใดจะพาไปเที่ยวผาแต้มจะพาไปเที่ยว ปากเซ่นะครับทางลาวนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับขอบคุณครับ ปีปีนี้ หลายปีที่ผ่านมา ผมก็มีโอกาสไปเลี้ยงรุ่นขึ้นฮอดหมู่ตลอดเวลา ตอนนี้นะครับ อยู่ทั้งอุบล ส่วนตัวผมเองพร้อมจะ จัดงานเลี้ยงรุ่นให้หมู่นะครับ มีไผเสนอหรือเปล่าครับว่าไปจัดงานอยู่บ้านไผ ไปอุบลหรอเนาะ ครับผม เนื่องเนื่องจากสาเหตุที่ผมไม่ได้ไปชุมแพไปพ่อหมู่พ่อพวกเนื่องจากว่า ผม
ให้เข้าเฟสเฟสนะครับคำถามแรกนะครับผมจะขอถามว่าการจัดงาน Meeting Friend ที่ เอ็ม ที ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ปีหน้าเราจะจัดที่ชุมแพหรือนอกชุมแพ อ่าเดี๋ยวจะขอให้ทุกท่านยกมือขอกรุณายกครั้งเดียวนะครับ
ขอเป็นมตินะครับ
มตินะครับ
มติ
อ่าถามนะครับ ท่านใดเห็นว่าจะจัดที่ชุมแพในปีหน้าขอมือครับ สูงสูงครับสูงสูงนะครับยกสูงสูง ท่านท่านกรรมการครับท่านกรรมการกรรมการนับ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 
เพื่อนได้บอกว่า ไปอุบลว่าได้ว่า ปัญญาเป็นนายกเทศมนตรีขามใหญ่อุบล เป็นน้องเกียงกันปีนั้น กูสิพาไปเล่าน้ำท่านว่า ก็เลยให้ผมมาถามว่า ไปอุบลได้บ่
อะไรนะคะเขาเรียกว่าโพยใช่ไหมคะโพใช่ไหมคะโพดุสิตอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีโพของ เอ็ม ที เพื่อนๆเนี่ยเขาก็โพเข้ามาบอกว่า ตั้งแต่ยังไม่จัดเลยนะคะว่าการดำเนินงานอะไรเนี่ยมันสุดยอดสุดยอดอยู่แล้วและปีหน้าเราจะไปจัดที่ไหนถ้าไม่จัดที่เดิมใช่ไหมคะ เห็นด้วยไหมคะ
ไม่ได้เผด็จการไม่ได้ เอางี้เดี๋ยว ต่อยอดให้นะ ในเวลาออกมาแล้วให้มันจบประเด็นนี้เลยนะครับทีนี้ ขอถามนะว่าเรา ข้อแรกนะครับ จะถามว่าจะจัดนอกชุมแพหรือในชุมแพก่อนนะครับ ถ้าใน ถ้าได้ในก็จะหาประธานใน ขอเสียงหน่อย ก็ ผมนะครับ สาม สายโสดที่นี่นะครับต้อง ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆมัสแตงของเรานะครับที่ได้ให้เกียรติพวกผมทั้งสามคนชาวสกลนครในครั้งนี้เป็นอย่างสูงนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกนอกจากจะบอกว่า รักเลยครับ
ครับ ผม ก็ ดีใจที่เพื่อนมามากเป็นพิเศษนะครับวันนี้เป็นวันวัดใจ นะครับทราบว่ากำลังเดินทางมาอีกเยอะนะครับผมก็บางท่านอาจไม่รู้จักก็จะบอกชื่อหน่อยเป็นภาษาอา
ที่คนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จะน้องไป น้องเอ๋ยอย่า กังวล พี่จะอุทิศส่วนบุญ ห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนะถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวร พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเจ้าใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ ชาตินี้วันนี้ บุญพี่
เหนือที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้ หน้าที่ยัง เพียงนี้ของเจ้าแพ้ตายไม่มีความหมายอะไรสักอย่าง หา ทำทำทำชาตินี้ไอยังเพื่อหาความจริง นอนเห็นว่าอายของป่าสิเป็นปีกายามใดก็ได้ อาย
ยามละดินแตก เออเอ็นละร้อง ยา ละโก ร้องเอ็น อา เปียละเต้นละโค โค ร้องโอยามฝนตกมา ปาบอลละอยู่กลางให้นา เอาแห่ข้าวหาเอ็นปลา ว่าตกกระทง แกงกระทงกินแล้วมีแหงแรงก็ใส่ไข่มดแดง ข้างแกงผักกาดยาวส่วนทางขาแกงแกงใส่กัน หากแม่นละคู่สุขผักเหลือแซ่บเอาเหลือน่าอัศจรรย์ ทรงผักเสียละยิ่งกินและยิ่งมัน ลาบ กันโมสุดงามโกโกดอกตูมดอกลา อีสานรสแนวคิดที่ผ่านมีแต่ผักผักหวาน บ่เชื่อไปนั่งรถผ่านที่เห็นอีสานอุดม
แม่พี่นะน้อง แค่มีใครจ้องสวมแทน นางเครื่องใส จนไว้ด้วยแหวนสแตนเลส เก็บเงินพอแม่แค้น จะรีบกลับมาหาแฟน จนใครมันนะ